Zeekr 001R นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรงของทาง Zeekr เลยมาจองในงานได้ถ้าจองในงานเนี่ยราคาไม่ถึงล้านประสงค์ไฟฟ้า 100% และสามารถวิ่งได้ไกลถึง680 กิโลเมตรเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่บูธ XPeng ได้นะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าว่าภายในงานเนี่ยมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกัน และเราอยู่กับบูธ Zeekr นะครับด้านหลังของเราเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์ของบูธ Zeekr เลยรุ่นแรกที่เราจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัว 7X นะครับตัวนี้มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นจะเป็นมอเตอร์คู่กับมอเตอร์เดี่ยวนะครับมอเตอร์เดี่ยวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่416 แรงม้านะครับและในส่วนของมอเตอร์คู่เนี่ยจะอยู่ที่637 แรงม้านะครับและ0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 3.8 วินะครับในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับแล้วอีกรุ่นด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็น Zeekr 001R นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรงของทาง Zeekr เลยและตัวนี้ครับความแรงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,265 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 2.007 วิและการชาร์จเนี่ย0ถึง 80% เนี่ยอยู่ที่ 15 นาทีนะครับในส่วนของเรื่องราคาก็ยังไม่เปิดเผยออกมาเช่นกันสำหรับท่านใดเนี่ยต้องการรถไฟฟ้าของแบรนด์ Zeekr เนี่ยก็สามารถติดตามราคาได้จากทาง Zeekr ได้เลยนะครับ และเราอยู่กับบูธไอออนนะครับตัวไฮไลท์ของบูธไอออนเลยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนี้นะครับก็คือตัว AION 620 Luxury และตัว 620 Premium นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ตัว 620 Luxury ก่อนและในส่วนของตัว Luxury เนี่ยขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังวัตต์สูงสุดเนี่ยอยู่ที่150 กิโลวัตต์หรือ204 แรงม้านะครับชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง602 กิโลเมตรนะครับในส่วนของระบบไฟเนี่ยจะเป็น LED รอบคันและประตูไฟฟ้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับเลขตัวหนึ่งก็คือตัว AION V 620 Premium นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวพละกำลังเนี่ยจะอยู่ที่224 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 7.9 วินะครับและ top speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจรถไฟฟ้าแบรนด์ไอออนก็สามารถมาจองในงานได้ถ้าจองในงานเนี่ยราคาไม่ถึงล้าน และเราอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับเราอยู่กับบูธฉางอันนะครับตัวไฮไลท์ของบูธนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวก็จะมีตัว Deepal E07 แล้วก็ Deepal S07 นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ตัว Deepal E07 ก่อนเลยตัว E07 ตัวเนี้ยครับมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวแล้วก็แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่224 แรงม้านะครับอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 7.9 วินะครับและ top speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Deepal S07 นะครับ และตัว S07 เนี่ยมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังเนี่ยจะอยู่ที่ 258 แรงม้านะครับ และ0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 วินาที ในส่วนของตัว top speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 486 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งต่างจากตัว E07 E07 เนี่ยชาร์จ 1 ครั้งจะอยู่ที่ 500 กิโลเมตรนะครับ โอเค เราอยู่กับอีกบูธหนึ่งนะครับ จะเป็นบูธ Leap Motor นะครับ เราอยู่กับ Leap Motor C10 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์ของทางบูธนี้เลย ตัวนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ และพละกำลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 218 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 7.9 และชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 477 กิโลเมตร ส่วน top speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบูธ XPeng นะครับ เราอยู่กับ XPeng X9 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 1 ตัว 322 แรงม้า0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่ 7.7 วินะครับ และ top speed ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 200 กิโลเมตรนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 680 กิโลเมตรเลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจรถตู้อเนกประสงค์ไฟฟ้า 100% และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 680 กิโลเมตรเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่บูธ XPeng ได้นะครับ และด้านหลังของผมเนี่ยผมอยู่กับบูธ Geely นะครับ ตัวไฮไลท์ของบูธเนี่ยก็จะอยู่ที่ Geely EX5 นะครับ ตัวนี้จะเป็น SUV ไฟฟ้า 218 แรงม้านะครับ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ 495 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตัว Geely EX5 เนี่ยก็ออกมา 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Pro กับรุ่น Max ก็ถ้าท่านใดสนใจแบรนด์ Geely เนี่ยก็สามารถแวะมาดูในงาน Motor Expo ได้นะครับ และด้านหลังของผมเนี่ยจะอยู่กับ Denza นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์รถยนต์พรีเมียมจากทาง BYD นะครับ เราอยู่กับ Denza Z9 GT นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ขุมกำลัง 958 แรงม้านะครับ สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 เนี่ย 3.4 วิ และชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ 630 กิโลเมตร ในส่วนของตัว Denza เนี่ยดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ต และเป็นตัวแรงจากทาง BYD ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 ก็ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจรถใหม่ รถไฟฟ้าหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ก็สามารถเข้ามาดูงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 ได้นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกาถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2024